เรียบร้อยแล้วนะครับ ไมค์ดราก้อน 2500 ยัดใส่ TFR นะครับ ของเดิมเป็นตัวนี้นะครับ ดั้งเดิมมันใช้ไมค์สายนะครับ พอนานๆไปแล้ว ไมค์มันเต้นนะครับ ผมว่าหลายท่านน่าจะเคยเจอปัญหานี้ดีนะครับ ไมค์มันเต้นเพราะว่า ตัว ตูดตัวนี้ นะครับ มันสึกนะครับ จริงๆมันเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ทีนี้พอมันสึกแล้วมันจะรูดเป็น รูกลมๆนะครับ แล้วก็ไอ้รูประคองเข็มข้างในเนี่ยมันก็สึกหรอไปด้วยนะครับ อย่างของผมเองเนี่ยไมค์แค่ 360,000 เองนะครับ ก็สั้นแล้ว ผมก็เลยอ่ะไม่เป็นไร แปลงมันซะเลยนะครับ ดราก้อนใส่ ไมค์ 2500 นะครับ ตัวนี้จะเป็นไมค์ปั๊มสายนะถ้าเป็น 3,000 เนี่ยมันต้องใช้กล่องแปลงสัญญาณด้วย เพราะว่า วัดรอบเขาเนี่ยมันเอาสัญญาณจากกล่อง ECM นะครับ สัญญาณจากกล่อง ECM จากกล่อง ECM นะครับ กล่องบนกล่องข้างอะไรประมาณนี้ครับ ที่เขาเรียกว่ากล่องหลับกล่องหลับอะไรเงี้ย คือกล่องนั้นแหละครับ มันจะจ่ายสัญญาณมาที่ตัวเรือนไมล์ด้วยอะไรเงี้ย ช่างมันนะครับ ก็ ติดเครื่องนะครับ ขึ้นปกติแล้วนะครับ ปรับ สูง แล้ว นะครับ วี นี่นะครับ ก็ไม่ต้องขับนะครับ มันถึงจะขึ้นเนาะ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วน ใครอยากแปลงหรือว่ายังไงก็ ค่อยว่ากันหลังผมปลดทหารนะครับ ไม่ยากไม่ง่าย มันกลางๆนะครับ เพราะว่ามันต้อง วายสายใหม่นะครับนี่ครับ อันนี้ปลั๊กเดิมนะครับ คือตัดแล้วก็วายสายใหม่หมดนะครับ สายใหม่นี่ไม่ได้ใช้แล้วปลดทิ้งเลยนะครับ มันจะมาใช้เป็นเซ็นเซอร์แทนนะครับ เซนเซอร์ เห็นไหมครับ ตัวนี้เซนเซอร์มัน จบนะครับ หมดปัญหา ไมค์แกว่งเข็มสั่น นะครับ จัดไมค์ดราก้อนไปเลย